สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ครับผมพี่น้องครับผม ผมก็จะมีแนวทางของเลขประชานิยมนะครับผมเนาะ ที่พี่น้องหลายท่านก็รอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะ กับเลขประชานิยมงวดนี้พี่น้องครับผม เอามาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาก็เข้าพี่น้องครับผมเนาะ ชุดบนพี่น้องครับผมให้ 0 กับ 9 เข้า 0 พี่น้องครับผม เข้า 03 เด้อพี่น้องเด้อ จะมาคู่กันเพิ่นว่าเห็นบ่ครับผม 0 กับ 3 9 กับ 8 ก็เข้าอยู่นี่ แต่ว่ามันไปเข้าบนเนาะพี่น้องเนาะ 89 พี่น้องครับผม เข้าบนพี่น้องครับผม น่าเสียดายนะครับผมเนาะ ชุดล่างก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้เด่น 4 กับ 8 นะครับผมเนาะ ก็เข้าตัวเด่นเด่น 8 พี่น้องครับผมเนาะ เข้าตัวเด่นคือกันพี่น้องครับผม ชุดล่างก็เข้าเด่น 8 นะครับผมเนาะ บ่มี 89 พี่น้องครับผม แต่ว่าไปอยู่บนแล้วนะครับผมเนาะ 89 พี่น้องครับผม ก็เดินดีพี่น้องครับผม เข้าดีอยู่เด้อแนวทางชุดนี้ครับผม ของเลขประชานิยมชุดนี้พี่น้องครับผม เอามางวดนี้ตามต่อพี่น้องครับผม อยู่ทางนี้พี่น้องครับผมเนาะ นี่เด้อ เบิ่งเอาเด้อครับผมเนาะ เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันนะครับผมเนาะ นี่ชุดก่อนนะครับผม ชุดเก่าครับผม นี่ชุดใหม่พี่น้องครับผมเนาะ งวดใหม่นะครับผม นี่งวดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้งวดใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับผม มาแล้วครับผม เลขประชานิยมพี่น้องครับผมเนาะ 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับผม เลขที่มาแรงและมีแน่ประจำงวดนี้ เลขชุด 2 3 ตัวพี่น้องครับผม 2 ตัว 3 ตัวพี่น้องครับผมเนาะ เอางวดนี้ให้เด่น 6 กับ 2 ครับผมเนาะ เด่น 2 กับ 6 ตัวเด่นเพิ่นครับผม จะมาคู่กันจับคู่ให้กับ 20 24 25 29 พี่น้องครับผม แล้วก็ 60 64 65 69 นะครับผมเนาะ เอาชุด 3 ตัว 124 365 769 พี่น้องครับผม บาดนี้เลขท้าย 2 ตัวพี่น้องครับผมเนาะ เลขท้าย 2 ตัวกับเลขล่างนะครับผมเนาะ จะมาคู่กันก็คือกันนะครับผมเนาะ ให้เด่น 1 กับ 9 พี่น้องครับผม 1 กับ 9 นะครับผมเนาะ บน 2 กับ 6 ล่าง 1 กับ 9 ครับผม จับคู่ครับผมเนาะ 13 16 17 18 ครับผม 93 96 97 98 นะครับผม เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับเลขประชานิยม ผู้ใดติดตามแนวทางในชุดนี้ก็เอามาลงให้แล้วครับผม เอามาเบิ่งเอา แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นข้อมูลกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้บ่แน่อาจจะมาอีกครับผม บน 2 ล่าง 6 ไว้บน 2 กับ 6 พี่น้องครับผม ล่าง 1 กับ 9 ครับผม ตัวหนึ่งก็มาแรงเด้อพี่น้องเด้อ 2 กับ 0 นี่บ่แน่ บ่นั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่นะครับผม อาจจะมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 60 20 เนี่ยตัวเด่นพี่น้องครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผม เบิ่งกะจัด มัก ถ้ามักแนวใด มักชุดใด มีเลขตรงใจถูกใจก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะ กับเลขประชานิยม งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับผม เด่นบน 2 กับ 6 เด่นล่าง 1 กับ 9 ครับผม จับคู่ก็มีตามนี้ แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผม ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ใดมักแนวทางแบบใดก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะพี่น้องเนาะ เอามาลงให้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ เอานะครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมพี่น้องฝากไว้นำนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจผมนำนะครับผมเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮงๆปังๆรวยๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนกับงวดนี้นะครับผมเนาะ เอาติดตามได้นะครับผมเนาะ ทางช่องนะครับผมเนาะ มีแนวทางฮานอยนะครับผมเนาะ แม่นๆ กับพอได้ลุ้นกันทุกมื้อทุกมื้อนะพี่น้องเนาะ เอาลาวพัฒนากับพอได้ลุ้นกันอีกคือกันนะครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป เฮงๆปังๆกันนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม